สำบายดี สุผู้สุคนทั้งที่อยู่ในห้องอัดแล้วก็อยู่ทั้งบ้านเด้อนักเรียนเด้อมื้อนี้มาพ้อกับครูวชิราอีกเที่ยหนึงแล้วเฮาเดินทางมาถึง EP ที่ 3 แล้วเป็นจั่งใดจ้า เด็กน้อยมาล่องกองแกงสะระน่องมองแมงทั้งหลาย คิดทันบ่หลายคนจ่มเข้ามาว่ามันเริ่มยากขึ้นซุมื้อซุมื้อมันเป็นแนวใดอาการเป็นจั่งใดอันครูสิเว้าให้ฟังเด้อนักเรียน ธรรมดานี่เนื้อหาเฮาใหญ่ขึ้น เนื้อหามันก็ต้องยากขึ้นไปเรื่อยๆแม่นบ่ หมู่สูเนี่ยบ่ต้องไปคิดหลาย นักเรียนบ่ต้องไปคิดหลาย มันเป็นธรรมดาของชีวิตเฮาเฮาใหญ่ขึ้นมันก็ต้องพ้อกับหยังที่ยากขึ้น ปัญหาสิเฮ็ดให้เฮาเติบโตเพื่อนนะ <laughs> ไปได้อยู่ มื้อนี้หลายคนจ่มเข้ามาว่าเนื้อหามันยากแล้วครูสิมาสอนแนวง่ายๆเนาะซั่นน่ะมื้อนี้สัญญาว่าคลิปสิบ่ฮอด10นาทีอะเป็นจั่งใด วันนี้เฮาสิมาพ้อกับการบวกการลบการคูณการหารจำนวนนับ ก่อนอื่นเด้อเฮาสิมาทบทวนในเรื่องของความรู้เก่าที่เฮาเคยคิดกันมาแล้ว เคยเรียนกันมาแล้ว ว่ามันเป็นแนวใด คิดบ่ออกแม่นบ่ว่าหน้าตาเป็นจั่งใดเอามาทบทวนกันก่อน ทบทวนเด้อ ประโยคสัญลักษณ์วงเล็บเปิด13ลบ7วงเล็บปิดบวก วงเล็บเปิด3คูณ8วงเล็บปิดพอประโยคสัญลักษณ์จังซี่แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใด เฮาก็สิคำนวณส่วนที่อยู่ในวงเล็บก่อน คือครูบาคิดคือการบัดเทื่อเนี่ยบักหลาอีหลาทั้งหลายก็สิสังเกตเห็นว่ามันมีวงเล็บอยู่2วงเล็บ เฮาสิคำนวณ2ส่วนนี้ก่อนพอได้2ส่วนนี้แล้ว เฮาก็สิมาบวกกันต่อวงเล็บแรกผลลัพธ์ได้เป็น6วงเล็บที่2ผลลัพธ์ได้เป็น24หลังจากนั้นเฮาก็สิมาบวกกันต่อ ได้เท่าใดก็30นะเด็กก็คือแม่นบ่ต่อไปเด้อ คุณครูสมมุติว่า ครูเบียร์แล้ววิธีการนี่ เฮาต้องคิดอย่างที่ซับซ้อนบัดเที่ยนี้ ครูเอาวงเล็บออก บุ้ยหาเพิ่นนะ เหลือได้จังได13ลบ7บวก3คูณ8เอาปากกาอีหลามาซอยครูคิดดูเฮ็ดจังไดไปที่เนี่ย หลายคนสิเคยพ้อแล้วใน Facebook เพราะว่าสิในแชทหมู่ส่งข้อความมาหมู่โพสต์ Facebook ไปประโยคสัญลักษณ์ลักษณะนี้ที่บ่มีวงเล็บเฮาสิเริ่มต้นคิดจั่งใด คำตอบหลายคำตอบกับที่เฮาคิดได้กับหมู่เนี่ยบ่คือกันเลยแม่นบ่ หลายคนเอาคุณพระอันใดมันถูกเพื่อนเด้ ครูมีวิธีการสิคิดมื้อนี้มาเรียนกันเลย อันดับแรกเข้ามาพิจารณาประโยคสัญลักษณ์ก่อน 13 ลบ 7 บวก 3 คูณ 8 ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องระลึกไว้เลยว่าเราให้ความสำคัญกับการคูณการหารก่อน ถ้าพ้อประโยคสัญลักษณ์จังซี่ บักหลาอีหลาทั้งหลายขีดเส้นใต้มันไปเลยหม่องใดมีคูณหม่องใดมีหาร จัดการมันก่อน เทียบคำนวณส่วนที่เป็นการคูณ คำนวณส่วนที่เป็นการหารเพื่อเด็กภาษาไทยก็มา ผลลัพธ์ได้เท่าใด ดึงลงมาไว้3คูณ8 3คูณ8 8 3 24ผลนะ 13ลบ7บวก24ลำดับต่อไปพุ่นเด้สเต็ปต่อไปพุ่นเด้อบักหลาอีหลา บัดที่นี่มันเหลือบวกกับลบซ้ำกันเด้ความสำคัญมันซ้ำกัน บักหลาอีหลาสิต้องคิดจากซ้ายไปขวา พร้อมกันเด้อ13ลบ7เหลือ6นะผลเด็กขอความมาสาวกว่าครูอีก13ลบ7เหลือ6 6บวก20เท่ากับ30เป็นไดเป็นไดบ่ยากเลยแม่นว่าอันนี้มันหน่อยตัวเลขมันหน่อยอยู่ลองมาเบิ่งตัวเลขที่มันหลายขึ้น แบตเตอรี่คู่กับสิเบิดเด้บัดนี้ มาจ้า บักหลาอีหลาทั้งหลายมาเบิ่งตัวอย่างที่2ต่อ บางหันตัวเลขมันยังหน่อยอยู่มาตัวอย่างที่2กันเลย13ลบ7บวก3คูณด้วย8ลบ30หารด้วย5บวก10คูณด้วย2พวนนะยาวปานรถไฟ อ่ะนักเรียนสเต็ปที่1ขั้นตอนแรกเด้อมีคูณมีหารหม่องใดจัดการมันก่อนจ้าอันนี้เด้นักเรียนผู้ใดมักสีใดก็จัดการไปเลยแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดสัญลักษณ์สำหรับครูแล้วครูมักสีแดง ครูสิตีกรอบไปเด้บัดนี้มีคูณหม่องใดครูก็นำมันเลยล่ะ3คูณ8เพียเห็นบ่เห็นคือครูบ่เหลียวเห็นว่าส่วนที่2 30หารด้วย5ส่วนที่3 10คูณ2บัดที่นี่เฮาเฮ็ดสัญลักษณ์ไปแล้วส่วนนี้เฮาหาผลลัพธ์ก่อน3 8 24 30หารด้วย5เหลือ6 10คูณ2 20ส่วนที่เฮาบ่ทันคิดยกมันลงมาบัดทีนี้นักเรียนเฮาก็สิได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ใหม่ทันบ่ทันบ่ทันแม่นบ่ ต่อไปเด็กน้อยสิเห็นว่า มันเหลือเพียงแค่การบวกและการลบบัดทีนี้เฮ็ดจังใดการบวกและการลบความสำคัญมันทอกันเฮาต้องเฮ็ดจากซ้ายไปขวา ไปพร้อมกันเด้อจ้า13ลบ7เหลือ6ส่วนที่เฮาบ่ทันได้คิดเฮาก็ยกลงมาบัดทีนี้ บรรทัดที่3เฮาได้ประโยคสัญลักษณ์ใหม่แล้ว6บวก24ลบ6บวก20บัดเทื่อนี้นักเรียนผู้ใดสามารถคิดรวบเที่ยเดียวไปเลยก็ได้รวบบรรทัดประหยัดบรรทัดก็ได้แต่อันนี้ครูขอไปทีละสเต็ปเพื่อว่าหมู่บ่ทันได้เข้าใจหมู่บ่ฟังบ่ทันไปพร้อมกันจ้า6บวก24เป็น30 30ลบ6บวก20ต่อ30ลบ6เหลือ24 24บวก20เป็น44 บัดที่นี่เด้อ ผู้ใดคิดว่าคุณครูเว้าเร็วให้ฟังบ่ทันก็กดฟังใหม่ได้ หลังจากเฮ็ดไปแล้วสองตัวอย่าง บัดที่นี่เฮามาสรุปเป็นหลักการนำกัน บทเรียนในวันนี้ การบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนนับ สเต็ปที่ 1 เด้อ นักเรียนจะต้องทำส่วนที่อยู่ในวงเล็บ พ้อวงเล็บปุ๊บกฎเหล็กเลย ข้อที่ 1 นี่ นักเรียนสิต้องเฮ็ดส่วนที่อยู่ในวงเล็บก่อน หลังจากนั้นหากเฮาพ้อว่าวงเล็บเฮาจัดการไปหมดแล้ว เหลือการคูณการหาร พ้อการคูณการหารหม่องใด ยาวเป็นรถไฟปานใดก็ซ่างนี่ เฮาต้องจัดการมันก่อน อาจสิใช้ปากกาหลายสีเข้ามาซ่อย หลังจากนั้นสเต็ปที่ 3 เฮาก็สิมาคำนวณส่วนที่เป็นการบวกการลบ โดยเฮาเฮ็ดจากซ้ายไปขวา มาดูโจทย์ข้อสุดท้ายนี่ ครูขอฝากไว้ให้นักเรียนไปฝึกฝนเจ้าของเด้อ 130 หาร 10 บวก 3 คูณ 8 ลบ 25 หารด้วย 5 บวก 32 คูณ 2 เป็นจั่งใดนักเรียน บ่ยาวเกินไปแม่นบ่ ถ้าผู้ใดจำหลักการที่คุณครูให้ไว้ได้นี่ ก็สิฮู้เลยว่าเฮาต้องเริ่มจากหม่องใด กฎเหล็กของเฮาอย่าลืม ต้องจัดการการคูณการหารก่อน อันดับที่ 2 เบิ่งว่ามันเหลือการบวกการลบแล้วนี่ ความสำคัญมันต่อกัน มันท่อกันเลย เฮาต้องเฮ็ดจากซ้ายไปขวา บัดทีนี้ นักเรียน ครูอยากสิฝากไว้อันหนึ่งเด้อ เวลาเฮาเรียนนี่ เฮาต้องฝึกฝนเจ้าของ ต้องมีวินัยในการฝึกฝน บ่มีอันใดยากเกินความสามารถนักเรียนดอก สุดท้ายอีหลี สุดท้ายแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อที่สิบ่พลาดในคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับมื้อนี้ สำบายดี